เอาละสวัสดีคุณผู้ชมเลยนะครับเอาละตอนนี้ก็ จากเมื่อกี้นะครับที่เน็ตตัดไปนิดนึงนะครับเราก็จะมาต่อกันเลยจาก part ที่แล้วนะครับเอาละตอนนี้นะครับ พี่อ้วนกับพี่โจนะครับตอนนี้ก็ได้กลายเป็น1ใน3ก๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องทำการไปไล่ตีเมืองหลวงมันให้ได้นะครับและตอนนี้คือเมฆเอาทหารมาแล้วกู รีบเหลือเกินนะมึงอ่ะ แน่นอนครับว่าโรงทหารเราสร้างไม่เสร็จ และถ้าเราจะเอาทหารมาไว้ตรงนี้ก็ต้องหาขุนพลดีๆมาอยู่ใช่ป่ะซึ่งไม่มีเลย อุ๊ยเล่าอิ่วนี่ไงคนหนึ่งอุ๊ย เล่าอิ่วสิครับ รอเลยนะครับตรงเนี้ย ขุนพลดีๆมีฝีมือก็มีอยู่
Thrust with conviction and strike.
กลัวอะไรมาตรงนี้นี่
Prepare my chambers.
มาเป็นอาวุธให้มันเลยนี่ เล่าอิ่วเอาไปใช้น้อง ชึบชึบ นี่ไปเลยนี่โอ้โหบับให้เลยนี่ บับเข้าไปครับทำเอกเข้าไปด้วย มาเลยหนุ่มๆแต่ว่ามันมีทัพเสริมตรงนั้นด้วยใช่ไหมเนอะกู แล้วอิวเรามี skill เป็น skill ดวลใช่ไหมเนี่ย1 2นี่แหละต้องอันนี้สิ มันต้องดวลได้ดิครับ เอาละส่วนเล่าปี่เรานะครับก็ตัดความสัมพันธ์กับพี่โจไปแล้วเราก็น่าจะได้ทำการบุกโจมตีพี่โจต่อ โอเค หวังว่ารอบนี้ เน็ตน่าจะไม่มีปัญหานะครับ จีจีจีเดเดลลอ-45อย่างนั้นเหรอพี่โจแป๊บเดียวนะครับพี่ ฝั่งนี้มันไม่ได้ใช้ป่ะเอ้ยแต่ต้องใช้นี่หว่าเพราะเดี๋ยวเราต้องตีพี่โจตรงนี้ต่อนี่มั้งโอ้ลืม เตรียมทัพนี้ไปตีพี่โจนู้นต่อใช่ปะก็ได้อยู่ ส่วนฝั่งนี้มันไม่มีลูเตอร์แล้ว นี่เดี๋ยวต้องรออีกหนึ่ง
Deflect with shield,
turn ครับเพื่อที่เราจะได้สร้างค่ายตรงนี้ต่อ
cleave with sword.
ก็ต้องรอแล้วเนาะ มีอะไรที่เราจะสามารถเอาไปขายได้อีกไหมเนี่ยไม่น่ามีแล้วมั้ง เอาวะ สงครามก็อุบัติเลยหนุ่ม และแน่นอนครับ
Law must rule.
สงครามนั้น ก็ต้องเป็นสงครามที่เราจะต้องไปตีกับพี่โจสินะ มา ตรงนี้อีกหนึ่งทัพก็ต้องไปตีทางใต้ถ้าตีองค์รองเสร็จปุ๊บผมจะลบทัพนี้ทิ้งแล้วก็ช่วยทางเหนือเลยครับ ตรงนี้ก็คอยยันพวกม่านใต้ไว้ พวกคนป่าเจี๊ยเก็บเด้ง What the hell กู อะไรวะเนี่ยโอ้โห กลางอันนี้เลยเนี่ยโอ้โหเกมนี้กู ลบทัพกีเหล่งทิ้งไหมครับอยาก ทัพขงเบ้งเลยครับ กีเหล่งนี่ผมต้องไปตีอองลองก่อนนะสิเพราะว่ามันมีทัพอยู่ทางใต้อยู่นะครับที่เราต้องไปตีมันอะ ชิเลเนีย โอ้โห กำลังนี่เลยเนี่ยโอ้โหเกมเด้งเฉยเลยกู
War is as a great inferno. It cannot be contained,
งงเลย
and so spreads and multiplies. On many fronts you now wage war. Take care not to be overwhelmed by multiple conflicts, and strive towards total victory as soon as possible.
มา
Life is fleeting.
เมื่อกี้เราเดินไปแรทับนี้ไปการตรงนู้นนะจ๊ะหนุ่มๆเนี่ยมันมีองลองอยู่ตรงนี้ครับเราต้อง
To restore order.
ไปสู้ตรงนี้ก่อนเนี่ยองลองมีตรงนี้เนี่ย ปล่อยไว้ไม่ได้ครับต้องตีมัน เก็บภาษีด้วยตรงนี้ มีตรงไหนอีกไหมเนี่ยที่เรายังไม่ได้จัดการก็ไม่น่าจะมีแล้วเนาะก็เรียบร้อยครับ นี่ไงสร้าง ภาษีสิครับ ไปเลยเด็กๆไงแม่งล้อเมืองละ อี มา เงียบแป้วห่อจับมือกับเขากงหรอครับมาเทงประกาศประวัติจางกวง โอเคส่วนเราล่ะครับ
Under one banner.
พี่โจก็อยากจะตีแล้วนะ พี่โจเหลือแค่นิดเดียวเองพี่โจ วานา บี อยากตีพี่โจว่ะ
Consider the path.
เดินไปหน่อยแล้วกัน เอาละทีนี้ลดเสบียงต้องลดเลยอันนี้จำเป็น ทัศนคติทางการทูตกับฝ่ายอื่นล่ะครับ บวกแนวทางการมองเห็นในแคมเปญในเขตปกครองของเราได้เพิ่มขึ้น เพิ่มระดับกองกำลังป้องกัน ก็ดีจัดมา อันนี้กองหนุน จัดไปครับแล้วก็จำนวนในการระดมพลค่าใช้จ่ายในการจัดทัพใหม่ลบ 25% เอาก็จัดสิครับ ไปเลยครับเรียบร้อย เอาละ ต่อมา ทีนี้เราต้องการลดค่าคอร์รัปชันตรงนี้ใช่ปะ เราได้จากอุตสาหกรรมตรงนั้นลดคอร์รัปชัน 8% ถ้ามาทางนี้เราได้ทัพมาฮ่องเต้แต่ตรงนี้เรามีงาฮ่องเต้ดิครับก็ต้องเอางาฮ่องเต้ก่อนไหมล่ะครับเนี่ย ไปครับนู่นอีก3 turn ไม่ต้อง4 turn ได้แล้วนะ ตีฝั่งนู้นก่อน วันนี้ ก็ถ้ามัน ไม่มีก็พวกมา
My lord,
ใต้มาบุกก็ลบทิ้งเหมือนกันอะเปลืองตังค์
I answer your request.
ลิปปีตีเข้านี่ ทัพนั้นก็เตรียม ยกทัพตีนู้นเลยนั่นน่ะตีนู้นเลยแม่ง ไป
The waves will carry us.
นี่ เนียนเดินนี่หลบตุยพิโจตรงนี้ว่ากู
The journey is over.
ส่วนทัพตรงนี้ เรา
It is our time to be heard.
ก็ เชียร์สูสีกันเลยนี่ว่า มันมีโกซูนอเชื่อโกซูนี่คือแบบ ฐานม้าจะสูงทรงหนูกับชาวนา แล้วก็ชาวนาแต่เรามีหอกนี้นี่ว่าเอ้ย มาครับกู หวังว่ารอบนี้จะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ไม่น่ามีเนาะ มาไอ้หนุ่ม โกซุน กองทัพเรามีพอๆกันแต่ว่ามันมีทัพม้าเทพ แล้วก็จี ส่วนเราอย่างนั้นเหรอ มันอยู่ในป่าด้วยแหละประเด็นแต่เราไม่มีไฟอ่ะแต่ถ้ามันมีไฟก็สุดยอดเลยนะครับ วางตั้งแนวกันนี่แหละวางนี้แหละมา เราทัพเสริม
Our reinforcements have arrived.
นั่นแหละครับ ทีนี้ประเด็นคำถามคือธนูมีไฟหรือเปล่าฝั่งนู้นน่ะถ้าธนูมันยิงไฟได้จะดีมากเลยเนาะ น้องมีธนูไฟหรือเปล่าครับน้องมีหรือเปล่ามีหรือเปล่านั่นน่ะโกซุนดวนเปล่าอุ้ยโกซุนดวนได้ด้วยว่ะ อุ้ย มันไม่มีธนูไฟหรอ โอ้แย่จังเลย มาแย่จัง เที่ยกว่า skill debuff วีเที่ย อะไรเนี่ยก็มาเดินเล่นกันเนี่ยโอ้โหทหารมันจะหนีหมดแล้ว โกซุนอยู่ไหนซุนอยู่ไหนมึงไงซุน เอ็นเน่บิกซีเอ็ดกู เฮีย damage ไม่โคตรแรงเลยนะ อุ้ยจะดวลดีไหมเนี่ยถ้าดวลแล้วเราแพ้แล้วกูชิบหายเลยนะไม่เอา รอทัพเสริมดีกว่า มาเลยจ้าเด็กๆมาเลยครับ มาเราเตรียมพร้อมไปตบตุยตูดมัน นี่เก็บมาไม่ได้แค่นั้นแหละเป็นพอ มาไอ้หนู
This is the end for you!
ทัพที่มาแล้วเชี่ยมันตัดกระบวนทัพแล้ว
Oh, you talk as well.
มันจะมาชาร์จเรา
Fascinating.
ชาร์จแม่งก่อนเลยแล้วน่ะ เสียดายไม่มี skill กำจัดทหารราบว่ะ
A comrade is being attacked.
มาแล้วจ้าไอ้หนูนี่แหละโอเคพร้อม มา ฝ่าสมรภูมิมาเลยครับ นี่แหละกันไว้เลย ทหารเรายืนหยัดไว้เด็กๆนี่แหละยืนสวยๆ
Quick march! Move out
ตั้งคงตั้งค่ายแล้วก็เอาทหารมาแล้วไปเก็บหน้าไม้มันก่อนนู่น มาเลยครับทหารมึงอะ ม้ามึงเหรอน้องม้ามึงอะมานี่ ไปละกู ตั้งค่ายไว้ เก็บการไว้เด็กๆหมุนเก็บหน้าไม้แม่ง ยิงเข้าไป อะไรเป็นจีเทพมันจีเทพอยู่ไหน นี่ชาวนาธรรมดา นี่จะเอ้ยข้างหลังนั่นไงข้างหลังจีเทพอยู่นู่นจีเทพยิงจีเทพยิงจีเทพ จีโหดมาอยู่นู่นนู่นยิงแม่ง แล้วก็เก็บหวาดตรงนู้นครับน้องนั่นแหละโตกแม่งเข้าไปครับ อันแน่แม่งอ้อมตรงนี้ มาเลยน้องมาเลยนี่มาเลยนี่มาครับน้องมาเลยนี่มา
Be silent and embrace Your end!
นี่ มาเลยจ้าดิ มาเป็นทหารก่อนครับเพื่อหลบหลีกเข้าไปครับตอนนี้ครับโอ้โห
Make ready!
จัดหลบหลีกให้กับทหารครับคมๆเลยตอนนี้โตบแม่งเอาละ
Move! Move! Run, run!
ยิงเข้าไป
At the ready!
มาเราเคลียร์ไหวไหมวะน่ะเชี่ย โอ้ไปขี้โกงเชี่ย ไม่สิหน้าไม้แม่งงานติดโล่กูสู้ยากถอยเถอะเชี่ยหลบหลีกมันเยอะ ถอยกัน เอาเลยเด็กๆนั่นแหละครับ เหตุผลว่าทำไม
Look! The enemy run!
นั่น แหละครับแตกไปครับหนึ่งเรียบร้อยกู ไม่เดินถ่ายแม่งโตบแม่งกบายเนี่ยพวกเนี้ยยิงนี่นี่ยิงนี่ยิงแม่งก็ไปด้วยนี่นี่นี่มาช่วยกันหลังกันแล้ววันนี้ ฉลามแม่งเลยตรงนี้ มาไม้ช่างหัวแม่ง เราสบายๆอยู่แล้วตรงนี้ตบแม่งหมดเลยเนี่ยพวกเนี้ย นี่ตบเข้าไปครับ ชาร์จตูดตรงนี้เลยมาเร็ว มาเลยจ้าเด็กๆนั่นแหละยิงแม่งเข้าไปหนึ่งหลอยแม่งเข้าไปหน่อยแม่งเข้าไปหลอยเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละนี่ตบแม่ง กำลังใจอ่ะน้องกำลังใจน้องไม่ค่อยมีหรอกนี่พี่รู้
The enemy run!
ตบแม่งนี่แตกสอง double เรียบร้อย มาเลยพวกมึงอ่ะมาเลยนี่ หงหอกอะครับมาเลยครับ พี่จัดให้ครับน้อง ตบแม่งหมด นี่ นี่เราลอยมันเข้าไปนั่นแหละยิงมันเข้าไป สอดมันเข้าไป ตีมันไม่เท่าไรหรอกเนี่ยทหารกระจอกจะตายดิพวกนี้ มีแต่ม้าเทพนี่แหละพวกนี้แหละที่มันดีๆเก่งๆเนี่ย อะไรมาสู้เฮ้ นิ่งจะไปมีหน้าไม้เทพกับม้ามึงอ่ะถูม้าตรงหนูไม่รอดหรอกโอ้ แล้วยิงมันเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป สาดเข้าไป นั่นแหละมันยิงสาดเข้าไปเรื่อยๆมาเลยเก็บงด ยิงมาแล้วเป็นชันก็ได้ชาร์จดามก็ได้ ตบมาได้เละเอาไว้โจบครับน้องนี่แหละโอ้ยตรงนั้นไม่ต้องยิงแล้วยิงนี่ต่อ ยิงตรงนี้ ยิงตรงนี้ดีกว่ายิงตรงนี้ไป เอาละยิงเข้าไป ยิงเข้าไปโดน นี่ มาเดี๋ยวพวกมึงอะมาเลยนี่
Battle wear you out?
ยิงไม่เข้าไป
Amazing that you can both talk and battle.
มาเดี๋ยวน้องมาเลยครับ พี่จัดให้นะครับเชี่ยจีแม่งมาแล้วถอยก่อนมา อุ้ยถอยแป๊บอุ้ย ชาร์จหลังม้าแม่ง เลยดิ
The enemy unit flees!
ชาร์จชนม้าทรงหนูแม่งนี่ มาเด้น้องมาเลยครับ ยิงแม่งให้แตกไปครับเรียบร้อยครับโอ้นั่นแหละตบแม่งโอ้ชาร์จหมดแล้วครับเข้ามาเลยครับน้องมาเลย ครับ welcome
You must prevail.
มาสู้มานี่ แต่ถ้าเราขุนพลเราดวลแพ้นี่คือชิบหายเลยนะน่ะเชียร์แล้วไงมันจะมีกุนซือบับดีบับเชียร์แล้วข้ามก่อนเร็ว เข้ากุนซือก่อนเชียร์แล้วไง อู้ แม่ง debuff กูแน่นอนดูทรงละ อย่าไป debuff ข้ามกันแล้ว
Make ready!
ไอ้ลบหลีก41โอ้โห41เชียร์แม่ง debuff กูแล้วเรียบร้อยเชียร์แล้วไง เฮ้ยโอ้โหกุนซือแม่งเชียร์20 วิชิบหายแล้ว อย่านะเพิงทนไว้ก่อนอย่าพึ่ง14 13 12 11กูต้องใช้แล้วแหละอันเนี้ยลบหลีก100อ่ะ กดไปมันก็ไม่ได้ช่วยหรอก
The men are out of ammunition.
เชีย 4 3 2 1โอเคปึ๊บได้แล้ว
At the ready!
มาผ่านไปแล้วโว้ย สู้มันสู้มันมันเล็บคามาแล้ว
Our general cannot beat their strength.
เชีย โอ้เม่ง
Perhaps retreat.
เชียตาทหารแตกนี่จบเลยนะน่ะ อย่านะมึงเราอิวรู้อยู่แล้วไม่ต้องกด debuff ใส่กูแต่แม่งตายแตกกูเชี่ ย
There are no generals left to lead.
เอื้อ ชิบหายแล้วไม่น่ากดดู
Our noble lieutenant will pick up the standard now.
เลยแม่งเอ้ยเจอกูซื้อ แม่ง debuff ฆ่ากูซื้อแม่ง
Was that really the best you could do?
แต่เราต้องเก็บมันทหารไม่ได้เก็บทหารมาได้หมดแล้วก็จบ สิ่งนั้นมันก็จะสบายขึ้นต้องรีบฆ่าทหารมันก่อน เชียเอ้ยโอ้โหเพกูสู้ด้วยโอ้โห แล้วยิวกูอุตส่าห์ไป skill แบบ อย่างดีเลย แม่งตึกแพ้อู้ เชี่ย มันดีปั๊บ
Take heed, warriors!
เชี่ยทุกแพ้ที่ชิบหายเลยเนี่ย
Look! The enemy run!
อย่าแตกนะเด็กๆอย่าแตกไปเอาอย่าดีเชี่ยตัว debuff
Time has
ชิบหายละเหลือมันตัวเดียวเองเนี่ยลุมฆ่ามาเร็วฆ่ามัน เชี่ยฆ่ามันอย่าหนีพวกมึงอะสู้มือนั่นแหละมันตกมาแล้วลุมฆ่ามันลุมฆ่ามัน ฆ่ามันแล้วฆ่ามันฆ่ามัน อย่าหนีอย่าหนีไม่เอาฆ่ามันกูสู้นั่นน่ะ มันตกมาเลยน้องมานี่ เฮ้ยนี่ติดเบเบิลเหรอครับเนี่ยโอ้โหสู้จนตายด้วยนะครับเนี่ยแม่สุดยอดไปเลย มา เยอะถ้าไปโดนกูซื้อ debuff นะมึงแม่ง มาเลยมึงอะ
Strike!
ลุมมันลุมมัน จ้วงแม่งเลย เอาชนะ เฮีย
Archers ready!
หนึ่งในขุนพลเอกของลิโป้ จับมันมาให้ได้ตัวเนี้ยอยากได้ เอามันมาใช้งานด้วย จะได้กดซูนมานี่บอกเลยสุดยอดครับ ติด unbreak แล้วถ้าใส่ของดีๆมันน้ำเงยโอ้โหดวลเก่งมากนะครับตัวเนี้ย ดวลก็ดีลบก็ได้ แถมมี skill splash damage ด้วยแต่นี้มันเหมือนว่ามันยังเวลไม่ up ไงหรือไม่ก็ bot มัน up กาก เลยได้แค่นี้
Our men flee the battlefield.
เชียร์หนีกันนะมึงอย่าหนีกันนะไม่เอานะอย่าเพิ่งหนีนะมึงไม่เอา สู้ก่อนเด็กๆอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งเชียร์โดนด่ากูเชียร์ แตกหมดเลยชิบหายแล้ว อย่าหนีพวกมึงอย่าหนีกันนะอย่าไม่เอาเชียร์ อย่าหนีกันดีอย่าหนีกันไม่เอาพวกมึงอย่าหนีกันไม่เอาเชียร์แล้วไง เชี่ยโดนด่าดูโดน debuff ขวัญกำลังใจกู
At the ready!
อย่าชาวนาเด็กๆอย่า สู้มันดีอย่าโถยพวกจะโถยทำไมเชี่ย สู้ดีเนี่ยหมอเราเพิ่มมาแล้วมึงกลับมาพวกมึงอะจะหนีกันทำไม ชิบหายละม้ามอย่าหนีนะมึง
Ready!
ถ้ามากูหนีนี่แพ้เลยนะเนี่ยเชี่ยกลับมาเออกลับมาแล้วเพลงมันฆ่ามัน มึงมีกันตั้งเยอะจะกลัวมันทำไม ฆ่ามัน
And ready!
ไปแล้ว เลือดเหลือแค่ปีบเดียวเองนะน่ะไปฆ่ามันแล้ว
Spears ready!
นี่ฆ่าแม่งเลยเนี่ย
Make ready!
ลุมฆ่ามันลุมฆ่ามันลุมฆ่ามันเหลือ 7,000 เอง 7,000 เหลือ 7,000 7,000
Cavalrymen!
อย่าแตกไม่ได้หนูเออเนี่ยลุมฆ่ามาเร็วลุมฆ่ามันเชียร์โดนด่าอีกแล้ว เชียหนีหมดเลยกูชิบหายแล้วหนีหมดเลยโดนด่าเชียเหลือ 4,600เชียแล้วไง เชียละเชียละกูความเชียมาละกู เชียดะลุมฆ่ามันกูเนี่ยอย่าพึ่งดิ ชิบหายละกู ลืมมาเหลือ 4,600 เองเคิร์มกูน เฮ้ยเคิร์มกูนเร็ว อย่าไปยอมเพมัน เฮ้ยยอมได้ไงนี่เคิร์มมาเร็วเนี่ย 4,300 เร็ว แค่นี้เดียวเองเนี่ยแม่งเสือกติดไอ้เบเบิลด้วยมึงเชี่ยโดนด่าอีกแล้วกู ไหวแล้วกู เชี่ย แม่งเอ้ย 4,100 โว้ย จะไปยอมแพ้มันทำไมลุมฆ่ามันแล้วชนะ 3,700 แล้วนะเออฆ่ามันเร็วฆ่ามันเชี่ย เหลือ2ตัวกู 3,300 เชี่ยแล้วไง ฆ่ามันดิ ฆ่ามันนั่นแหละฆ่ามัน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  2,800 แล้วเหลือนิดเดียวเชี่ยเหลือแค่มากกู ชิบหายแล้ว หนีกันแป๊บ มามึงชาร์จแม่ง ชาร์จแม่งหนึ่งทีนี่ ชาร์จแล้วก็ชิ่ง ถอยแป๊บ กูสุดยอดไปเลยแม่ง มาวิ่ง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 ตามมาวิ่งตามมาวิ่งตามมา เชี่ย1,400เองเลือดแค่1,400มึงจะดีกันทำไมโอ้ยพวกทหารนางโง่แม่ง ยึดธงก่อนยึดธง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  ทันไหมวะเนี่ยทัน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 เชี่ยยึดไปทันต้องไล่มันออกไปไกลๆก่อน เชี่ยต้องไล่มันออกไปไกลไกลเลยครับ มาตามมาเด้ ตามมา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 เออตามมาเยอะตามมาเยอะ ผมว่าใช้หอนี่แหละช่วยยิงดีกว่า เหลือแค่1,400เองนิดเดียว รีบยึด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 วิ่งแล้ววิ่งวิ่ง แหละยึดมา เชี่ยแค่นิดเดียวเองเร็วๆรีบยึดแล้วพวกโง่แล้วเข้านิดเดียว นั่นแหละ นั่นแหละจบ
We have captured their tower.
นั่นแหละเออวิ่งวิ่งล่อมันไว้ล่อไว้ล่อมันเชี่ยแม่งหนีไม่แค่นิดเดียว1,400เชี่ย โอ้โห ไอ้โกซุนแม่งไม่น่าเอาเล่าอิ่วไปดวลเลย โดนกูซื้อแม่ง debuff ลดหลบหลีกไปเรียบร้อยเตะกู
Meditate on peace.
เชี่ย
Prepare for war. Law must rule.
สาสู้ไป แล้วเมื่อกี้แม่งเอ้ย กูแตกกู เชี่ยโกซุน มึง ตรงไหนไหมเนี่ยที่เรายังไม่ได้แก้ปัญหาเฮ้ยมีตรงนี้หนึ่งจุดนี่หว่าที่เราต้องไปตี อันน่า งาน เราเปียว คุยกันได้ใช่ไหมเราเปียวอยู่ไหนวะเราเปียวมานี่
A pleasure.
จะ เอาชวนมันเข้าร่วมฝ่ายไม่ได้เหรอวะเนี่ย ตายแล้วกู แม่ง รอแป๊บรอแป๊บนี่ เฮ้ยแม่ง แค่นิดเดียวแม่งเอ้ยจะหนีก็ทำไมเดี๋ยวทหารกูเนี่ย โอ้โห อ้าวล่ะครับ อ้าว ต่อมาโจรไปตีกับมาเทงโอเคปล่อยไปบางทองกับเล่าเซียวมีสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เอาล่ะตรงนี้เดี๋ยวต้องอัพเมืองต่อใช่ไหมเนี่ยนี่มีทหารหยิบมือมันสู้พวกลูเตอร์ไม่ได้ ไปต่อเลย
Let desire shape and guide passion.
ครับ ไปเลยอีก2 turn ก็จะพอดีใช่ไหมล่ะ ส่วนริวปี ตีพี่โจไหมก็ต้องตีแหละ
Restore harmony.
แต่เดี๋ยวดูก่อนว่ามีใครให้เราเป็นโดดเด่นเปล่าไม่มี การค้าก็ค้ากับพี่โจได้แค่คนเดียว ก็มีอยู่คนเดียวแหละครับพี่ โอ้โหกู เชี่ยเลยครับกู
With righteousness!
เชี่ยเลยเนี่ยเชี่ยเลย แม่งกูสาจะชนะอยู่แล้วมึงหนีกันทำไมกูสู้เหลือเลือดแค่ปิ่มเดียวเนี่ย ให้เวลามึงอีกรอบไอ้น้อง มา ตบให้มันชนะดีเนี่ยตรงนี้ แก้มือ ดีมึงอะ
Now, Fury, now! Bear me to victory!
ภาษาไทย 100% หรือเปล่าใช่ครับ 100% นะครับ คิดว่าโจโฉกับเล่าปี่คนไหน skill โกงกว่ากันเหรอครับ จะว่าไงดีล่ะมันก็ดีกันทั้งคู่อะ ถ้ามองในมุมแบบว่ายืนสู้ แบบ buff ทหารก็เล่าปี่ แต่ถ้าเป็น buff ที่แบบว่าโคตร buff ขุนพล
Ready!
ก็พี่โจนะครับ
Make ready!
Our reinforcements have arrived.
พี่โจนี่คือแม่ง buff ขุนพลโคตรโกงอะ มันมี buff แบบว่าลดไอ้อะไรลดไอ้อะไรวะ ลด cooldown skill อะ แล้วมันเป็น spam skill ที่มันแบบว่าลดหลบหลีก100อะ อย่างโกง ส่วนเล่าปี่ก็คือแค่ยืนเฉยๆครับ ชาวนานี่คือแค่ชาวนานะปกติชาวนามัน morale 25ใช่ปะเล่าปี่แม่ง buff ไปถึงแบบ morale 75คิดดูชาวนาเขาโง่สู้จนจุดตายอะ นั่นแหละความเทพของเล่าปี่ คนเดียวก็ สู้ได้นะครับนี่ขอแค่มือหน่อยละกันเมื่อกี้พลาดไปหน่อยวะ นี่อย่างนี้ตบแม่งตบตบแม่งตบแม่งตบแม่งตบมันก็ไปตบมันก็ไป ตบแม่งไปนั่นแหละ นี่นี่โอ้สู้หน่อยโอ้สู้มานี่นี่นี่ เอาละโอเคฐานพร้อมละ มาเลยหนูมารอบนี้อุ้ย มันต้องได้แล้วน้อง มาขนาดนี้แล้ว ยิงแม่งเข้าไปแล้วนะตบแม่งเข้าไปรอบนี้อู้ ต้องชาร์จแล้วเปล่าต้องสู้แล้วเปล่า โคสู้เหรอครับโคสู้ทำไมมึงไม่ตายครับเลือดเหลือแค่400นะครับมึงอะถึกกันเหลือเกินนะมึงอะนี่หมอช็อตแม่ง ฉันถอยฉันถอย นั่นแหละโคสู้ แตกแล้วหนึ่งเรียบร้อยจะจบสักทีมึงอะ
I will not rise to petulant insults.
ไปละกูคุณซื้อด้วยมึงอะมึงอะอีกตัวแม่งเมื่อกี้อะ debuff กู อย่างเชี่ยเลยครับอย่างเชี่ยเลยนี่มึงจะไปไหน เอาละทหารมาตรงนี้แล้วไปสู้มาตรงนู้น เอาวะ
The enemy unit flees.
สู้แม่ง นั่นแหละตบแม่งแตกไปเลยนั่นน่ะคุณซื้ออะ แล้วชาร์จด้วยนั่นน่ะ
The enemy general is fallen.
มาแล้ว ครับแล้วก็แตกไปครับเรียบร้อยครับโอ้ยชาร์จเขานี่ต่อเลย สู้ด้วย นี่เหลือแต่ทหารละทีนี้ก็สบายแล้วกูรอบนี้ชนะแน่นอน 100% มาเลยเอ้ยจุดไฟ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  เผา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 เชี่ยกูคว้างไม่ทันนั่นแหละคว้างหน่อยนั่นแหละเรียบร้อยสวยงามไม่หนูนั่นแหละ เห็นไหมเห็นไหมอยากมายืนตรงนี้นะปล่อยมันยืนมา ตบแม่งนี่ทหารแตกหมดเกลี้ยงเรียบร้อยครับโอ้โห นายที่สุดนี่แหละมันควรจะเป็นแบบนี้เมื่อกี้ แม่ง กูสู้คนเดียวพากูชิบหาย แม่งหมด ชาร์จกวาดร้างมันเนี่ยโอ้มันหอกตัวไปดิครับโอ้โหนี่ ยันไว้เด็กๆแล้วก็ตบแม่หมดทีนี้ก็เหลือแต่แค่ทหารมาก็ละลายสิ้นทั้งเป็นดินจบ เรียบร้อย
Look! The enemy run!
รถแตกครับเรียบร้อยแตกแตกเรียบร้อยครับนี่แหละมันต้องเป็นแบบนี้เว้ย โอ้โห แม่ง เมื่อกี้แม่งเจอกุนซือถ้าไม่เจอกุนซือ debuff นะชนะไปแล้ว อู้เจีย
Let the people rejoice in our victory!
เอาว่ะ
Poised to strike.
สร้างนี่เลยกู สร้างป้อมเหมือนกันเลยตรงนี้ กิมโดนไปแล้วหนึ่งรอบ เอ้าเงาฮ่องเต้เหรอครับ จัดมาสิครับจัดมาสองดีครับนี่ เอาละ เราปีเห็นอะไรนั่นไหม
Under one banner. All must unite.
เราก็ต้องการตีอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าโอ้โหทุกคนแม่งแดงเถือกใส่กูหมดเลย เชี่ยทุกคนแม่ง debuff โอ้โหติดลบหมดเลย เชี่ยอีก3 turn ตีพี่โจก็เสียดายว่ะ ไปถอยก่อน ต้องรอว่ะทุกคนกี่ขี้หน้าไม่ได้เราต้องเป็นพระเอกครับมันจะไปอยู่ดีๆไปตีเขาไม่ได้ไม่มีเหตุอันควรไม่เอา นี่ก็รอแล้วนะเนี่ย
Promote calmness.
มาตั้งป้อมรอแล้วนะ
Camp down.
ตรงนี้เดี๋ยวต้องสร้างทหารเพิ่มปะ ตั้งมี 1,300จริงๆก็จะไปตีอ้วนก่อนแต่ผมอยากผ่านเล่าปี่ไปว่ะตรงเนี้ย ไม่เลย ไม่มารออีกแล้ว เชี่ย เอาว่ะพี่ขงก็ไปตีอ้วน พี่ขงอยากทำมาช่วยแล้ว สวัสดีคุณกิติวัฒน์ด้วยนะครับ เอาล่ะสุมาอี้เชี่ย สุมาอี้มือ เออว่ะแล้วผมก็ลืมเลยเนาะ ราชทายาทยังไม่มี นี่บัฟก็โอ้โหบัฟนี้โคตรห่วยแตกเลยเนี่ย ไปครับแม่นางลงไปข้างล่างครับกู มีใครที่มันมี buff ดีๆบ้างเดี๋ยวดูแป๊บ แม่นางก็ buff ดีนะเนี่ยบุกกันค้าพวกนี้นั่น เตียวหุยก็ buff ดีจูล่งไม่เท่าไหร่ หันซุยเฉยๆกุยเกก็เฉยๆจิวยี่ ลดคอร์รัปชันแล้วขงเบ้งล่ะครับ เราอิวไม่เท่าไหร่ ขงเบ้งก็โอ้โหเชี่ยประสบการณ์ขุนพลความภูมิใจบวก3ระยะการเคลื่อนไหวของกองทัพบวก10เสบียงบวกเพิ่มก็ลงการค้า การค้าจะเอามาทำไมวะเนี่ยแต่ก็โอเคอยู่ ไปเลยขงเบ้งอันนี้มึงลงไปข้างล่างนู่น ไม่น่าครับลงไปข้างล่างเลยครับกู บางทองมีบัฟอะไรบ้างเอ่ยโอ้โหโคตรกากความเสียหายจากการยิง 15% อุ้ยไม่กากนะเนี่ย บางทองกู ดูแป๊บ บางทองเราถ้าเราอัพไปเยอะใช่ไหม มันจะบวกอะไรบ้างวะเนี่ย บวกแค่นี้ยังเหรอ บางทองแม่ง กากจัดเลย มีใครที่มีบัฟดีๆบ้างเนี่ย ลดกระชอนลอดอุยกอยบวกโบนัสการโจมตีสำหรับทหารราบทวนบวก 15%